สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่จะลัดออกไปทางบ้าน อาลางนะครับ มาดูน้ำท่วมถนนกันนะครับ บริเวณนี้นี่ น้ำท่วมถนน ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ นี่ครับน้ำไหลเลย โอ้น้ำไหล มาหาปลากันบ่ครับ หรือมาเล่นน้ำซื่อๆบ่ได้บ่ หาแนวไหนใส่หม่องบ่หรือจังได
จับเอาปลาหน่อยไปใส่เบ็ดครับ
อ๋อมาจับปลาหน่อยใส่เบ็ดก็เลยเล่นน้ำเลยม่วนเลยเนาะ
รอปลามันขึ้น
<laughs> โอ้รอปลาขึ้นค่อยจับบ่ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศน้ำไหลครับ บ้านนี่บ้านนี้ยังก่อบริเวณนี่
บ้านยางกับบ้านล่าง
บ้านย่างกับบ้านอะลางมองนี่บ้านย่างบ่เนี่ย เอาบ่มันโป่งบ่คือผ่านมาคือเป็นมันโป่ง
โป่งมาก ข้างเขา โป่งข้างเขา
อ๋ออันนี้บ้านยางบ่เนี่ยบ้านยางนี่ตำบลหยัง
โขกจาน
ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยบ่ บ้านนี้ทั้งบ้านอะลางพี่ในบ้านอำเภอหยังเนี่ย
โขกจาน
โคกจานคือกันบ่บ้านอะลางกับตำบลหยังบ่เนี่ย
โขกจาน
อ๋อตำบลโคกจานคือกันบ่บริเวณนี่ตำบลโคกจานเบิดเลยเล่นน้ำนี่น้ำลึกบ่เนี่ย อันตรายบ่ลึกบ่ โอ้บ่ลึกปานใดเนาะเอาขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ เดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมต่อกันเด้อบ้านนี่ ครับ Sisaket Thailand เด้อ โอ้อุ้ยปลาปลาขึ้นปลาขึ้นพี่น้องอุ้ยนั่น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 ปลาขึ้นครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ ปลาแลนขึ้นนะครับพี่น้องครับ โอ้นี่นี่ครับพี่น้อง ปลาขึ้นครับเมื่อสักครู่นี่นะครับพี่น้อง ปลาแลนขึ้นเห็นเลยนะครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ โอ้บรรยากาศ ทงไฮทงหน้าบ้านเฮาครับพี่น้องครับ โอ้แสดงว่าเมื่อคืนนี่เขามาหาปลากันนะครับมากินปลากันเห็นถ้วยจานว่างซ้ำว่างโอ้ โอ้บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งเอา โอ้บรรยากาศสุดยอดแห้งครับ เส้นทาง บ้านแดงบ้านอาล่างนะครับพี่น้องครับ โอ้มีปลาเยอะเลยครับ อืม ตรงนี้นี่ไหลแห้งอยู่ครับ นี่ครับไหลแห้งเลยครับตรงนี้ นี่ครับขามมาเห็นป้ายแล้วครับหมู่บ้านศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ หมู่บ้านไหมไทยเฉลิมพระเกียรติบ้านอะลางหมู่ที่เก้าตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับเห็นหมองนี้นะครับพี่น้องครับ อืม อู้ อ่าน้ำคือไหลแห้งเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อนี่ ไหลวืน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 เลยครับพี่ไปทั้งพี่ก็ไหลแห้งครับพี่น้องพุ่น อ่า น้ำไหลแห้งครับ โอ้แถวนี้น้ำไหลแห้งครับพี่น้องครับ โอ้น้ำไหล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ